สวัสดีค่ะเพื่อนๆบาสนะคะ วันนี้นะคะบาสมา ออกช่อง YouTube นะคะ บาสอยู่นอกสถานที่ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ก็การมาฝึกภาคสนามก่อนที่บาสจะเรียนจบนะคะ ก็ของบาสจะเป็นฝึกที่ บ้านพะเนียดนะคะ ก็ค่อนข้างร้อนมากนะคะ ความร้อนของอากาศเนี่ยค่ะทำให้ผิวเราไหม้นะคะ แล้วก็ทำให้หิวน้ำมากเลยนะคะ แต่ว่าบาสไม่มีโรคความดันโรคไขมันนะคะ ก็เลย การเจ็บป่วยจากความร้อนก็เลยลดลงนิดนึงนะคะ ก็ช่วงนี้ค่ะ การที่ว่าอากาศร้อนของบาสนะคะ บาสก็จะฉีดสเปรย์ครีมกันแดดนะคะ ที่เป็น oil นะคะ ทุก 1-2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะซ้ำนะคะด้วย โลชั่นกันแดดนะคะ ที่เป็น SPF ประมาณ 45-50 นะคะ เป็นเนื้อ milky lotion เนื้อบางเบานะคะ ก็ซ้ำก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆรองลงใต้ตานะคะ แล้วบริเวณร่องแก้มนะคะ ก็หน้าก็ไม่ burn ไหม้อะไรนะคะ ก็สภาพผิวใช้ได้ค่ะ มีความยืดหยุ่นอิลาสติกค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ ก็อยากจะบอกอะค่ะว่าอากาศร้อนหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ต้องทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้านทุกวันนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ถูกแดดเลย เราอยู่ในบ้านเราก็ไม่ต้องทาแบบนี้ค่ะ ไม่ได้นะคะ ก็ต้องทาครีมกันแดดนะคะ และยิ่งถ้าอากาศร้อนมากๆนะคะ ก็จะต้องใช้โลชั่นกันแดดซ้ำนะคะ อย่างน้อยก็ SPF 30 ขึ้นไปนะคะ ซึ่งบาร์ก็ใช้ SPF ประมาณ 45 นะคะ ผิวดีนะคะ แล้วก็พยายามจิบน้ำเรื่อยๆนะคะ ดื่มน้ำเรื่อยๆ ก็ไม่ใช่ว่ากรอกทีเดียวนะคะ ลิตรหนึ่ง 2 ลิตรไม่เอานะคะ บาร์ก็จะใช้วิธีการ ดื่มน้ำนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงประมาณ 300 ml นะคะ เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าจะไม่กินเยอะเพราะว่าจะหาห้องน้ำฉี่ยากนิดนึงนะคะ ก็จะ ดื่มน้ำทุก 1-2 ชั่วโมงประมาณ 300 ml นะคะ เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ พยายามอยู่ในที่ร่มนะคะ ก็คอยดูแลตัวเองกันในสภาวะอากาศหน้าร้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงนะคะ ต่อการเป็นโรคที่เกิดจากสภาวะความร้อนของประเทศไทยได้นะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ ดูแลตัวเองนะคะ หมอที่ดี ก็คือตัวเราเองนะคะ สวัสดีค่ะ